สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะเลยอยากจะออกมาเดินในบริเวณของโรงเรียนของตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ โรงเรียนนี้ชื่อว่า The International Network Center of Education นะคะ ซึ่งมี location อยู่ที่โอริมาติลานะคะ ก็เราจะเปิดดำเนินการน่าจะเป็นปีหน้านะคะ เพราะว่าเพิ่งย้ายมาแล้วก็จะทำการบริหารที่นี่นะคะ ก็อย่างไรก็ตามก็อยากจะให้ทุกๆคนอาจจะต้องมา หามาหามาสู่กันที่นี่บ้างนะคะ ก็ แต่ว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะมาคุยกันเรื่องของ Espoo ที วี ซะมากกว่า เพราะว่าขอบคุณ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายนะคะที่ ได้มีโอกาสติดตามนะคะครั้งที่แล้วเราได้นำเสนอเรื่องของ การเลือกตั้ง ซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นการเลือกตั้งแล้วนะคะเลือกตั้งท้องถิ่นก็อยากจะให้ทุกคน ที่อยู่ที่ฟินแลนด์เนี่ยนะคะ คนไทยนะคะได้ไปมี ลงคะแนนเสียงกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเรามากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ กรุณาไป ช่วยกันเลือกนะคะ แล้วมีคนไทยที่ ลงสมัครเป็นผู้แทนด้วย เพราะฉะนั้นก็ ยินดีกับพวกเขาด้วยนะคะ คิดว่าคงจะประสบผลสำเร็จ นะคะ ในสิ่งที่ มุ่งมั่นไว้นะคะ ส่วนในเรื่องของรายการนะคะ ก็เราอาจจะ ต้องมาพูดกันถึงรายละเอียดสักนิดนึงนะคะว่า ไม่ไม่ใช่มีเรื่องแค่เลือกตั้งเท่านั้นนะคะ ก็ต่อไปจะเป็นเรื่อง โคโรนานะคะ ซึ่งก็เราได้ เชิญนะคะคุณหมอแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องมา ให้คำแนะนำเราในเรื่องของการฉีดวัคซีนในเรื่องของการป้องกันตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วยติดตามกันต่อไปนะคะ และในส่วนของรายการที่ น่า น่าจะน่าสนุกนะคะ เพราะว่ามีหลายคนบอกว่าทำไมพี่หน่อย หรือทำไมหน่อยเธอถึงเครียดจังเลยดูครั้งที่ล่าสุดนะคะ ก็อาจจะมีความเครียดนิดนึงในเรื่องหลายๆเรื่องนะคะ ก็ไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เริ่มยิ้มแล้วนะคะ <laughs> ก็จะมี ท้องฟ้าสดใสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องที่สนุกก็คือในเรื่องของ ไลฟ์สไตล์ของคนไทยที่อยู่ที่ฟินแลนด์ นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่อง ของคนไทยที่ใช้ วิถีชีวิตนะคะในประเทศไทยด้วยนะคะ ก็อยากจะมาให้ นำเสนอแชร์กันนะคะสำหรับประสบการณ์ นะคะการเป็นอยู่ที่ที่บ้านของเราด้วย แล้วก็ อาจจะเป็นการกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะในอนาคตที่จะถึงนี้ เพราะว่า ตอนที่โคโรนามาฮิตเรานั้นน่ะทุกอย่างก็ เหมือนกับจะดาวลงไปนะคะ ตอนนี้เราพยายามที่จะ กระตุ้นมันขึ้นอีกมาอีกทีนะคะพวกแต่พวกเราต้อง active นะคะก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็จะนำเสนอเรื่องของ tourism การ travel นะคะส่วน food health นะคะก็จะมี คือคือหน่วยจะเป็นผู้ดำเนินรายการหลักแล้วก็จะเรียนเชิญ หลายๆคนนะคะมาให้สัมภาษณ์นะคะก็น่าจะสนุกกันนะนะคะก็ อยากจะให้ทุกคนติดตามกันต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะพี่ๆน้องๆแล้วก็หวังว่า จะติดตาม เราต่อไปนะคะนี่ก็คือบริเวณของโรงเรียนนะคะซึ่งไกลลับหูลับตาไปทางด้านนู้นเลยเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสจะจะทำวิดีโอแนะนำ อินซีนะคะเราเรียกว่าอินซีนะคะ เพราะเป็นคำย่อของ International Center International Network Center of Education นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะคะในรายการหน้า ค่ะเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ